หลังจากที่น้องสะแอ็งได้ปลูกบักเขือเทศ ปลูกบักพริกไปเนาะจ้ะ น้องสะแอ็งก็สิเอาค้างหรือว่าที่ค้ำบ่ ภาษาไทยเนาะ อันนี้น้องสะแอ็งก็บ่รู้จักเนาะจ้ะว่าเขาเอิ้นจั่งใด ก็สิมาค้ำเพิ่นเนาะจ้ะ เอาค้างมาค้ำเพิ่นเนาะจ้ะ ภาษาบ้านน้องสะแอ็งก็สิเป็นเอาไม้มาเฮ็ดค้างผักจั่งซี้เนาะจ้ะ อันนี้ก็ยามเพิ่นใหญ่ขึ้นก็สิให้เพิ่นเกาะเนาะ ก็จับเพิ่นเกาะนั่นล่ะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นก็จะเลื้อยไปตามธรรมชาติของเพิ่นเอง ถ้าเราบ่จับเพิ่นนะจ๊ะ พริกก็คือกัน พริกเป็นพืชที่เป็นพืชล้มลุกเนาะจ้ะเนาะ กะถ้าเราบ่เอาหยังมาค้ำเพิ่นก็สิเลื้อย บ่ได้เลื้อยดอก เพิ่นก็สิเลื้อยตกไปตามธรรมชาติเนาะ เหมือนกิ่งเพิ่นก็สิไปทั่วจั่งซี้เนาะจ้ะ ถ้าบ่จับเพิ่นใส่ค้างไว้เนาะจ้ะ เสร็จแล้วก็สิมาจัดแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ เพราะมันเริ่มรกแล้ว เพราะว่าน้องสะแอ็งแยกดอกไม้แยกผักชำนั้นชำนี้หลายแฮง